สวัสดีครับ นี่คือ Notebook Acer นะครับผม เครื่องนี้ ขายในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ถ้าไม่เอาประกันเครื่องนะครับลดเหลืออยู่ สี่พันห้าร้อย บาทครับผมนะครับ Acer ลง Windows สิบ นะครับผมอันนี้ลง Windows สิบ นะครับนี่ครับสภาพเครื่องนะครับผมรอบๆนะครับ ลง Windows สิบ นะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเน็ตเรียนออนไลน์ได้หมด ส่งทั่วไทยครับ มีอะแดปเตอร์มีอะไรให้พร้อมนะครับผมอะแดปเตอร์อะไรพร้อมนะครับอะแดปเตอร์มาจากของแท้มาจากเครื่องเลยนะครับ มากับเครื่องเลยนะครับ ซื้อวันนี้แถมเมาส์ครับผม แถมเมาส์หูฟังนะครับ แถมสองอย่างนะครับผม แถมกระเป๋าด้วย <laughs> โอเคครับ ส่งทั่วไทยนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาเลยนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม สี่ สวัสดีครับ